กรมอุตุเตือน จากนี้ลมมรสุมแรงขึ้น และจะมีร่องฝนกลับมา ภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคตะวันออก ระวังฝนตกหนักและน้ำท่วมค่ะ ส่วนภาคใต้ช่วงนี้ฝนน้อย สาเหตุเพราะอะไรติดตามในคลิปเลยค่ะ และอัปเดตพายุลูกล่าสุด ก่อตัวแล้วคาดว่าจะรุนแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อน แต่ทิศทางเป็นข่าวร้ายสำหรับคนที่รอฝนค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาวบ้านตาดำๆค่ะ มาอัปเดตข่าวพยากรณ์อากาศ คลิปนี้จะดูแนวโน้มฝนตั้งแต่วันที่ 18 ถึง 26 กรกฎาคมค่ะ ก่อนไปเช็คสภาพอากาศของบ้านเรานะคะ วันนี้แอดมินมีข่าวภัยพิบัติเป็นเหตุการณ์ที่เกิดในต่างประเทศนะคะ ช่วงนี้ในส่วนของประเทศไทยค่ะ หลายพื้นที่อาจจะยังบ่นว่าฝนแล้งฝนน้อย ฝนที่ตกมาก็ยังไม่พอใช้ แต่ขณะที่ต่างประเทศตอนนี้เกิดฝนตกจนน้ำท่วมในหลายประเทศแล้ว เริ่มกันที่สหรัฐอเมริกาค่ะ คลิปนี้เกิดเมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม ได้เกิดน้ำในพื้นที่ของรัฐแอริโซนาตอนเหนือค่ะ พายุฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่รุนแรง เกิดดินถล่มน้ำท่วมน้ำไหลหลาก ถนนตัดขาดไม่สามารถสัญจรได้ และทางกรมอุตุของอเมริกาค่ะ ก็คาดการณ์ว่าจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันรุนแรงขึ้นอีก ไปต่อกันที่ไนจีเรียค่ะ เมืองลากอส คลิปนี้เมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม เกิดฝนตกหนักและน้ำท่วมขังในบริเวณของลานจอดรถ ย่านมารีนา รถยนต์หลายคันได้รับความเสียหาย ซึ่งลานจอดรถนี้เป็นที่ลุ่มต่ำค่ะ น้ำระบายไม่ดี รวมทั้งมีขยะอุดตันท่อระบายน้ำ อีกสถานที่หนึ่งค่ะ ประเทศเบลเยียม ตอนนี้เกิดน้ำท่วมแล้วก็น้ำป่าครั้งใหญ่ ในภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้ค่ะ คลิปนี้เกิดในช่วงวันที่ 15-16 กรกฎาคมนะคะ พื้นที่ที่ติดกับเยอรมันตะวันตก มีผู้เสียชีวิตแล้วกว่า 23 คน สูญหาย 20 คน ประชาชนกว่า 21,000 คนไม่มีไฟฟ้าใช้ เกิดน้ำป่าเนื่องจากฝนตกหนักติดต่อกันหลายวันค่ะ ทำให้แม่น้ำหลายสายล้นตลิ่ง และล่าสุดมีผู้เสียชีวิตแล้ว 126 คน สูญหาย 1,300 ยังไม่จบค่ะ อีกที่หนึ่งก็คือที่ประเทศโอมาน แคว้นอันบาตินะ ซึ่งห่างจากเมืองมัสกัตประมาณ 50 กิโลเมตร เกิดฝนตกลงมาอย่างหนักค่ะ คลิปนี้เกิดเมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม และต้องมีการอพยพประชาชนเป็นจำนวนมากค่ะ ต่อไปไปดูข้อมูลพยากรณ์อากาศของประเทศไทยกันค่ะ ข้อมูลจาก Facebook กรมอุตุนิยมวิทยา ได้มีการอัปเดตภาพกราฟิก แสดงการพยากรณ์ฝนรวมทุก 24 ชั่วโมง 10 วันล่วงหน้า จากนี้จนถึงวันที่ 26 กรกฎาคม ประเทศไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ โดยเฉพาะภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคตะวันออกยังมีฝนตกหนักบางแห่ง เนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุม และมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมประเทศเวียดนามตอนกลาง และปลายช่วงยังมีร่องมรสุมพาดผ่านทางตอนบนของภาคเหนือ ภาคอีสาน ขอให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก และฝนตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากได้ค่ะ ส่วนภาคใต้การกระจายของฝนยังน้อยค่ะ เนื่องจากริมความกดอากาศสูงจากซีกโลกใต้แผ่ขึ้นมาสูงถึงภาคใต้ตอนบน ในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมมีกำลังปานกลางค่ะ และตั้งแต่วันที่ 17 กรกฎาคม มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมจะมีกำลังแรงขึ้น คลื่นลมจะมีกำลังอ่อนถึงปานกลางค่ะส่วนช่วงปลายๆนะคะก็คือช่วง 23-25 กรกฎาคม มาลุ้นกันว่าจะมีพายุหมุนเขตร้อนก่อตัวได้หรือไม่ในมหาสมุทรแปซิฟิกค่ะและอัปเดตล่าสุดเมื่อช่วงเช้าของวันที่ 17 กรกฎาคมที่ผ่านมาในบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกมีการก่อตัวของพายุดีเปรสชันและคาดว่าจะเคลื่อนตัวทางตะวันตกเฉียงเหนือค่อนไปทางเหนือหรือว่าทิศทางไปทางเกาะไต้หวันค่ะพายุนี้คาดว่าจะแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนได้แต่ว่าไม่มีผลกระทบต่อประเทศไทยแต่ประการใดค่ะซึ่งแบบจำลองล่าสุดของกรมอุตุนะคะก็จะเห็นพายุที่มีขนาดใหญ่และรุนแรงค่ะบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกและมีทิศทางขึ้นไปทางเกาะไต้หวัน ในช่วงวันที่ 22-23 กรกฎาคมค่ะซึ่งแบบจำลองล่าสุดนี้นะคะก็ต่างกับแบบจำลองที่กรมอุตุลงไว้เมื่อ 3 วันก่อนช่วงนั้นแบบจำลองให้เกิดพายุในทะเลจีนใต้นะคะแต่อัปเดตล่าสุดไม่มีพายุในทะเลจีนใต้แล้วนะคะเป็นพายุที่เกิดทางมหาสมุทรแปซิฟิกแทนค่ะ มาต่อที่แอป Windy ค่ะดูแนวโน้มฝนล่วงหน้านะคะก่อนอื่นสรุปบริเวณที่มีฝนตกในวันที่ 17 กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะสำหรับวันที่ 17 นะคะมีฝนตกแล้วก็ตกหนักบางพื้นที่โดยเฉพาะภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกค่ะที่จะตกหนักตั้งแต่ช่วงบ่ายไปจนถึงช่วงค่ำของวันที่ 17 เลยนะคะรวมทั้งกรุงเทพปริมณฑลค่ะ ส่วนภาคอีสานภาคเหนือค่ะมีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ส่วนภาคใต้ค่ะการกระจายของฝนน้อยมากนะคะจะมีฝนบางแห่งของจังหวัดประจวบแล้วก็เพชรบุรีค่ะ ต่อไปดูแนวโน้มฝนล่วงหน้าผ่านแบบจำลอง ECMWF นะคะบริเวณไหนมีสีคือมีโอกาสที่จะมีฝนตกค่ะสีฟ้าอาจจะเป็นฝนเบาบางอาจจะเป็นเมฆครึ้มหรืออาจจะไม่ตกไม่ครึ้มค่ะแล้วก็ไล่ไปที่สีเขียวสีเหลืองสีแดงแล้วก็สีชมพูตกหนักที่สุดค่ะแบบจำลองไม่ได้แม่นยำ 100% นะคะยิ่งไกลก็จะยิ่งไม่แม่นค่ะขอให้ดูข้อมูลจากกรมอุตุประกอบกันด้วยนะคะเริ่มกันที่ 6 โมงเช้าวันอาทิตย์ที่ 18 กรกฎาคมค่ะสีค่อนข้างน้อยนะคะโอกาสเกิดฝนยังน้อยค่ะในช่วงเช้าสีฟ้าอ่อนๆก็คืออาจจะมีฝนหรือไม่มีฝนนะคะภาคอีสานบริเวณบึงกาฬสกลนครนครพนมอุบลค่ะภาคตะวันออกบริเวณจังหวัดตราดภาคกลางแถวกาญจนบุรีภาคเหนือฝั่งจังหวัดตากแม่ฮ่องสอนค่ะแล้วก็ภาคใต้ไม่มีสีเลยค่ะ 9 โมงเช้าวันที่ 18 ค่ะภาคใต้ยังไม่ค่อยมีสีนะคะภาคตะวันออกจะเริ่มมีสีบ้างโดยเฉพาะแถวจันทบุรีตราดภาคกลางยังไม่ค่อยเยอะค่ะยังคงเป็นฝั่งกาญจนบุรีและจังหวัดใกล้เคียงภาคอีสานค่ะยังคงเป็นทางด้านตะวันออกของภาคนะคะแถวใกล้สกลนครบึงกาฬนครพนมค่ะแถวจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะมีสีกลุ่มหนึ่งภาคเหนือนอกจากนั้นก็จะมีที่จังหวัดน่านจังหวัดแม่ฮ่องสอนและตากค่ะ ไปช่วงเที่ยงค่ะเยอะขึ้นนะคะตาม สเต็ปเลยนะคะฝนจะเยอะในช่วงเที่ยงถึงบ่ายเป็นต้นไปค่ะฝนเข้ามาเยอะขึ้นภาคเหนือค่ะมีทั้งฟ้าเหลืองนะคะโดยสีเหลืองจะอยู่ฝั่งแม่ฮ่องสอนฝั่งตากสุโขทัยพิษณุโลกกำแพงเพชรเพชรบูรณ์ค่ะเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ภาคอีสานสีกระจายการบางแห่งค่ะอย่างเช่นแถวชัยภูมิแถวนครพนมอุบลราชธานีแล้วก็แนวชายแดนกัมพูชาค่ะภาคตะวันออกสีเกือบทุกจังหวัดโดยสีเหลืองอยู่แถวจันทบุรีตราดค่ะภาคกลางยังไม่ค่อยมีนะคะยังไม่ค่อยเยอะส่วนใหญ่ก็ยังคงเป็นแถวกาญจนบุรีแล้วก็จังหวัดที่ติดกับเพชรบูรณ์ค่ะส่วนภาคใต้นะคะยังไม่มีสีเลยค่ะ บ่าย 3 วันอาทิตย์ที่ 18 ภาคใต้ยังคงไม่มีสีค่ะถือว่าน้อยจริงๆนะคะสำหรับภาคใต้ในช่วงนี้ไปไทยตอนบนค่ะสีกระจายเพิ่มมากขึ้น ส่วนที่เป็นสีเหลืองนะคะส่วนใหญ่จะอยู่แถวภาคตะวันออกค่ะแถวสระแก้วปราจีนบุรีนครนายกจันทบุรีตราดฉะเชิงเทราค่ะภาคกลางนะคะก็จะอยู่ช่วงกรุงเทพปริมณฑลแล้วก็เหนือกรุงเทพขึ้นไปแถวลพบุรีสระบุรีค่ะอีสานเกือบเต็มนะคะโดยส่วนใหญ่สีเหลืองจะอยู่ช่วงอีสานตอนล่างค่ะภาคเหนือก็สีเกือบเต็มนะคะสีเหลืองบางแห่งอย่างเช่นแถวเพชรบูรณ์พิษณุโลกเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนค่ะ ไปดูเย็น 6 โมงเย็นวันอาทิตย์ที่ 18 ค่ะสีจะอ่อนลงนิดหนึ่งนะคะภาคเหนือสีเหลือน้อยลงค่ะสีออกเหลืองๆจะอยู่แถวอุตรดิตถ์พิษณุโลกพิจิตรเพชรบูรณ์ค่ะภาคอีสานสีน้อยลงนะคะ สีเหลืองค่ะจะอยู่ช่วงตอนล่างหน่อยนะคะแถวนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์อุบลค่ะภาคตะวันออกนะคะสีจะปกคลุมเกือบเต็มพื้นที่ค่ะสีเหลืองแถวสระแก้วปราจีนบุรีนครนายกจันทบุรีตราดแล้วก็ภาคกลางค่ะก็แถวจังหวัดที่ติดกับภาคตะวันออกและภาคอีสานนะคะอย่างเช่นแถวอยุธยาปทุมธานีลพบุรีสระบุรีค่ะที่มีสีเหลืองหน่อยนะคะกับกาญจนบุรีค่ะ และภาคใต้ค่ะเช่นเดิมไม่มีสีเลยค่ะ โอกาสฝนน้อยหรืออาจจะมีฝนบ้างบางแห่งนะคะสำหรับภาคใต้แต่ว่าจะถือเป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยมากค่ะ 3 ทุ่มวันอาทิตย์ที่ 18 กรกฎาคมภาคใต้ยังไม่ค่อยมีสีนะคะสีไม่มีเลยค่ะ ภาคตะวันออกสีอ่อนลงกว่าช่วงเย็นค่ะสีเหลือสีฟ้าอ่อนๆนะคะภาคกลางสีน้อยลงค่ะเหลือสีฟ้าอ่อนบริเวณจังหวัด กาญจนบุรีอุทัยธานีราชบุรีค่ะอีสานก็สีอ่อนลงนะคะสีเหลืองยังเหลืออยู่แถวชัยภูมิแล้วก็ แถวตอนบนค่ะหนองคายบึงกาฬนครพนมค่ะ ภาคเหนือนะคะจะเหลือแถวเพชรบูรณ์พิษณุโลกอุตรดิตถ์น่านค่ะ ไปตีหนึ่งวันจันทร์ที่ 19 กรกฎาคมค่ะ ภาคเหนือมีสีบริเวณจังหวัดเชียงรายพะเยาน่านค่ะภาคอีสานนะคะสีเหลืองแถวจังหวัดหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญอุบลค่ะ ภาคตะวันออกสีน้อยมากค่ะภาคกลางก็จะเป็นฝั่งกาญจนบุรีราชบุรีและจังหวัดใกล้เคียงนะคะส่วนภาคใต้ก็จะมีแค่สีฟ้าอ่อนแถวเพชรบุรีประจวบค่ะนอกจากนั้นไม่มีนะคะ ตี 3วันจันทร์ที่ 19 กรกฎาคมค่ะ ภาคใต้มีสีฟ้าปนเหลืองแถวจังหวัดเพชรบุรีประจวบค่ะ ส่วนชุมพรลงไปไม่มีสีค่ะ ภาคตะวันออกแถวจันทบุรีตราด ภาคกลางก็ราชบุรีกาญจนบุรีอุทัยธานี ช่วงจังหวัดใกล้เคียงเหล่านี้นะคะ ยังไม่ค่อยเยอะค่ะ อีสานก็สี อ่อนลงนะคะ ไม่เหลืองแล้วแถวบึงกาฬสกลนครนครพนม ภาคเหนือก็จะเป็นสีฟ้าอ่อนบริเวณแม่ฮ่องสอนตากค่ะ 6โมงเช้าวันที่ 19 ค่ะ ทางฝั่งตะวันตกของประเทศนะคะ ตั้งแต่จังหวัดแม่ฮ่องสอนตาก แล้วก็มาทางกาญจนบุรีราชบุรีมีสีฟ้าถึงเหลืองแล้วก็ถึงแดงบางแห่งค่ะ ภาคกลางก็อาจจะมีที่ติดกับกาญจนบุรีอย่างเช่น อุทัยธานี ภาคอีสานนะคะ แทบจะไม่มีสีเลยค่ะ ภาคตะวันออกสีเหลืองแถวตราดค่ะ ภาคใต้ก็เป็นสีอ่อนๆแถวจังหวัดเพชรบุรีหรือว่าประจวบตอนบนแค่นั้นนะคะ9โมงเช้าวันที่ 19 ค่ะ สีเพิ่มเข้ามานิดนึงแต่ก็ยังไม่เยอะค่ะ ภาคใต้ยังคงอยู่แถวประจวบแล้วก็เพชรบุรีค่ะ ส่วนชุมพรลงไปยังไม่ค่อยมีสีนะคะ ภาคตะวันออกแถวจันทบุรีตราดสระแก้วปราจีนบุรีนครนายกเป็นสีฟ้าค่ะ ภาคกลางค่ะ สีเหลืองจัดบริเวณกาญจนบุรีนะคะ กาญจนบุรีใกล้ทองผาภูมิค่ะ แล้วก็สีฟ้ามาถึงแถวกำแพงเพชรพิจิตรนครสวรรค์สุพรรณชัยนาทลพบุรีสระบุรี ปราจีนบุรี นครนายกสระแก้วค่ะ แต่ว่าสียังเป็นอ่อนๆอยู่นะคะ อาจจะมีหรือไม่มีฝนก็ได้ค่ะ อีสานยังน้อยอยู่มากเลยค่ะ แล้วก็ภาคเหนือสีเหลืองแถวจังหวัด แถวใกล้ขุนยวมนะคะ ของแม่ฮ่องสอนติดเชียงใหม่ค่ะ แล้วก็สีฟ้าแถวจังหวัดตากค่ะ แถวอุตรดิตถ์พิษณุโลกเพชรบูรณ์ค่ะ ไปเที่ยงค่ะ เที่ยงวันที่ 19 กรกฎาคม สีเข้ามาเยอะขึ้นนะคะ ฝนฟ้าคะนองกระจายมากขึ้น โดยส่วนใหญ่จะอยู่ทางอีสานนะคะ สีทางอีสานกระจายเต็มพื้นที่เลยค่ะ สีเหลืองจะไปอยู่ช่วงตอนล่างของอีสานซะมากกว่านะคะ ภาคตะวันออกจะมีสีแค่ช่วงสระแก้วปราจีนบุรีนครนายกค่ะ ภาคกลางยังคงเป็นฝั่งกาญจนบุรีนะคะ สีเหลืองอยู่เลย และกับแถวราชบุรี แล้วก็แถวสระบุรีลพบุรีค่ะ รวมทั้งอยุธยาปทุมช่วงนี้นะคะ ที่ติดกับภาคตะวันออกค่ะ ภาคเหนือก็เป็นเพชรบูรณ์พิษณุโลกอุตรดิตถ์ แม่ฮ่องสอนตากค่ะ ภาคใต้ถือว่าสีน้อยเหมือนเดิมนะคะ สีเหลืองนิดนึงแถวเพชรบุรีค่ะ นอกนั้นสีอ่อนๆสีฟ้าอ่อนๆมากๆค่ะ บ่าย 3วันที่ 19 ค่ะ ภาคใต้สียังไม่เยอะค่ะ มีเพิ่มเข้ามานิดนึงนะคะ อยู่แถวจังหวัดประจวบชุมพรแล้วก็ปัตตานีค่ะ มีบางๆแถวพังงาแถวสุราษฎร์นิดหน่อยค่ะ ภาคตะวันออกก็เป็นแถวสระแก้วปราจีนบุรีนครนายกนะคะ ส่วนจังหวัดอื่นของภาคตะวันออกไม่มีสี ภาคกลางยังคงเป็นบริเวณเดิมนะคะ ฝั่งกาญจนบุรี และจังหวัดใกล้เคียงอย่างแล้วก็แถว ปทุมอยุธยาลพบุรีสระบุรีขึ้นไปทางนครสวรรค์พิจิตรพิษณุโลกค่ะ ภาคเหนือสีเต็มพื้นที่เหมือนกันนะคะ โดยสีเหลืองอยู่แนวชายแดนพม่า แล้วก็แนวชายแดนลาวค่ะ เย็นวันที่ 19 กรกฎาคมค่ะ สีน้อยลงกว่าช่วงบ่ายนะคะ สีเหนือภาคเหนือค่ะ ยังคงมีสีเหลืองอย่างเช่นบริเวณจังหวัดพะเยา จังหวัดน่าน พิษณุโลก เพชรบูรณ์ แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ตากค่ะ ภาคกลางก็เป็นฝั่งตะวันตกนะคะ กาญจนบุรี ราชบุรีค่ะ แถวลพบุรี สระบุรีที่ติดกับนครราชสีมายังมีสีอยู่บ้างนะคะ เพชรบูรณ์มีสีอยู่บ้าง ภาคตะวันออกจังหวัดอื่น นอกจากแถวปราจีนบุรี นครนายก สระแก้วนะคะ ก็ยังไม่ค่อยมีสีเหมือนเดิมค่ะ อีสานค่ะ สีอ่อนลงนะคะ โดยสีที่มีสัญลักษณ์ฝนฟ้าคะนอง ก็จะอยู่ช่วงบึงกาฬ นครพนมค่ะ แล้วก็ฝั่งตะวันออกของภาคนะคะ แนวใกล้ชายแดนลาวก็เป็นสีฟ้าอ่อนค่ะ อย่างเช่นมุกดาหาร อำนาจเจริญ อุบลค่ะ กาฬสินธุ์นะคะ ภาคใต้สีมีแค่ช่วงเพชรบุรี ประจวบ ชุมพร พังงาค่ะ แต่ว่าเป็นแค่สีฟ้าอ่อนๆเลยนะคะ อาจจะไม่มีฝนค่ะ 3 ทุ่มวันที่ 19 กรกฎาคมค่ะ ภาคใต้ สีฟ้าอ่อนๆ แถวพังงาระนอง แต่อาจจะไม่มีฝนนะคะ แล้วก็สีจะออกเหลืองช่วงประจวบตอนบน แล้วก็เพชรบุรีค่ะ ไปทางขึ้นไปทางภาคกลางนะคะ ฝั่งกาญจนบุรีเป็นสีเหลืองค่ะ ฝั่งกาญจนบุรีแล้วก็ฝั่งจังหวัดตาก อุ้มผางนะคะ มีสีเหลือง แล้วก็สีฟ้าแถวอุทัยธานี แถวสุพรรณบุรี นครปฐมค่ะ ภาคตะวันออกสีอ่อนมากๆนะคะ สีบางๆ แถวระยอง จันทบุรี ตราดค่ะ อีสานสีอ่อนลงอีกนะคะ สีเหลืองอยู่แถวบึงกาฬ นครพนม หนองคายค่ะ ภาคเหนือสีเหลืองฟ้าปนเหลืองแถวจังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน แล้วก็แถวจังหวัดตากค่ะ ไปดู เที่ยงคืนตีหนึ่งจะเข้าวันอังคารที่ 20 กรกฎาคมนะคะ ภาคเหนือสีฟ้าปนเหลืองแถวเชียงราย พะเยา น่าน แม่ฮ่องสอน ตากค่ะ ภาคกลางก็จะเข้ามาทางฝั่งตะวันตกก่อนนะคะ กาญจนบุรี และก็จังหวัดใกล้เคียงก่อนค่ะ ภาคอีสานจะเป็นฝั่งบึงกาฬ นครพนม สกลนครเหมือนเดิมค่ะ ภาคตะวันออกก็จะเป็นแถวตราด แล้วก็ภาคใต้ก็แถวเพชรบุรี ประจวบเล็กน้อยค่ะ ต่อไปวันที่ 20 นะคะแอดมินจะดูแบบคร่าวๆแล้วนะคะ ดูว่ายังมีฝนอยู่พื้นที่ไหนบ้างนะคะ เช้าวันอังคารที่ 20 ค่ะ สีเหลืองแดงบริเวณภาคกลางฝั่งชายแดนพม่านะคะ แล้วก็ช่วงบ่ายวันที่ 20 ค่ะ มีสีบริเวณภาคเหนือ อีสานเล็กน้อยแถวอีสานตอนบนค่ะ ภาคกลางตอนล่าง แล้วก็ภาคใต้ตอนบนค่ะ วันพุธที่ 21 กรกฎาคม ช่วงเช้ามืดค่ะ ช่วงเช้ามืดมีสีบริเวณภาคตะวันออก ภาคกลางตอนล่าง ภาคใต้ตอนบน ภาคเหนือฝั่งพม่าค่ะ เช้านะคะ แถวใต้ตอนบนกลางตอนล่างภาคตะวันออกมีสีฟ้าปนเหลืองค่ะ แล้วก็บ่ายก็จะไปเยอะขึ้นนะคะ ภาคเหนือภาคอีสานเยอะขึ้น ภาคใต้มีสีเหลืองบ้างทางฝั่งอันดามันแถวจังหวัดระนองพังงานะคะ แนวใกล้ชายแดนพม่าหรือว่าฝั่งตะวันตกของประเทศนะคะ จะเป็นสีเหลืองเยอะหน่อยค่ะ ไปดู 22 กรกฎาคมค่ะ เช้ายังไม่ค่อยมี จะเริ่มเยอะช่วงบ่ายนะคะ สีเหลืองบริเวณภาคเหนือ ภาคอีสาน ฝั่งตะวันออก ภาคตะวันออก แล้วก็ใต้ตอนบนค่ะ เช้าวันที่ 23 ค่ะ สีไม่ค่อยเยอะนะคะ ไปดูช่วงบ่าย ช่วงบ่ายก็จะสีเยอะขึ้นนะคะ สีเหลืองบริเวณแนวใกล้ชายแดนพม่าค่ะ กับภาคเหนือ แล้วก็ภาคตะวันออก ภาคใต้จะเป็นฝั่งอันดามันตอนบนนะคะ แถวระนองพังงาค่ะ ค่ำ3ทุ่มนะคะ อันนี้3ทุ่มวันที่ 23 แล้วสีกลับเพิ่มขึ้นนะคะ โดยเฉพาะภาคอีสานฝั่งตะวันออกค่ะ ฝั่งตะวันออกก็คือช่วงจังหวัดบึงกาฬนครพนมสกลนครมุกดาหารอำนาจเจริญอุบลนะคะ จะเป็นสีเหลืองเยอะเลยค่ะ 23 กรกฎาคมน่าจะฝนก็น่าจะแนวโน้มดีขึ้นอีกนะคะ ภาคตะวันออกสีเหลืองหลายจังหวัดเลยค่ะ ภาคกลางก็จะเป็นช่วงชายแดนพม่านะคะ กับช่วงที่ติดกับภาคอีสาน ภาคเหนือสีเหลืองแถวภาคเหนือตอนบน ส่วนภาคใต้ยังไม่ค่อยเหลืองนะคะ วันที่ 24 กรกฎาคมค่ะ ช่วงเช้ามีสีเล็กน้อยแถวภาคตะวันออก แล้วก็ฝั่งตะวันตกฝั่งชายแดนพม่าค่ะ ช่วงบ่ายช่วงเย็นวันที่ 24 สีเหลืองเยอะขึ้นอีกนะคะ โดยเฉพาะภาคเหนือตอนบน กับภาคอีสานตอนบนและภาคอีสานฝั่งลาวค่ะ ซึ่งน่าจะเป็นช่วงที่ร่องมรสุมเริ่มที่จะเลื่อนลงมาพาดผ่านอีสานและเหนือแล้วนะคะ ตามที่กรมอุตุแจ้งไว้ค่ะ ภาคใต้มีบ้างเล็กน้อยยังไม่เยอะนะคะ วันที่ 25 กรกฎาคมค่ะ เช้ายังมีบ้างเล็กน้อยไม่เยอะค่ะ แล้วก็ไปดูช่วงบ่ายวันที่ 25 นะคะ สีเยอะขึ้นค่ะ แล้วก็สีเหลืองหลายพื้นที่อย่างเช่นภาคเหนือ ภาคอีสานยังคงเป็นฝั่งตะวันออกของภาคนะคะ ภาคกลางยังไม่เยอะนะคะ แล้วก็ภาคตะวันออกค่ะ ภาคใต้จะเป็นช่วง กลางภาคนะคะ ระนองพังงา ชุมพร สุราษฎร์นครค่ะ และสุดท้าย 26 กรกฎาคมค่ะ แบบจำลองล่าสุดเห็นสีเหลืองบริเวณภาคอีสานตอนล่าง ภาคอีสานฝั่งตะวันออก ภาคตะวันออกค่ะ ภาคกลาง ฝั่งลพบุรีสระบุรีที่ติดกับอีสานนะคะ แล้วก็ภาคใต้ค่ะ สีเริ่มกระจายเข้ามา เต็มพื้นที่ของภาคใต้นะคะแต่ว่าสียังไม่เหลืองเท่าอีสานค่ะก็ได้ลุ้นฝนกันนะคะ แบบจำลองอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอีกนะคะยิ่งไกลยิ่งไม่แม่นค่ะเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตกันใหม่นะคะต่อไปปักหมุดสถานที่สำหรับคนที่แจ้งตำแหน่งไว้ในคลิปที่แล้วค่ะ
ปักหมุดสถานที่ค่ะจะเป็นการแจ้งตำแหน่งบนแผนที่ประเทศไทยในแอป Windy นะคะแล้วก็พยากรณ์ฝนให้ล่วงหน้า1วันค่ะโดยตำแหน่งก็จะเป็นจุดที่เป็นวงกลมสีขาวในแผนที่นะคะสังเกตแล้วก็จำตำแหน่งเพื่อจะได้ดูสีในช่วงต้นคลิปได้ค่ะส่วนค่าฝนแอดมินก็จะแจ้งเป็นตัวเลขหน่วยมิลลิเมตรนะคะถ้าแจ้งว่าค่าฝนต่ำๆไม่ถึง1หรือประมาณ1 2 3ก็อาจจะเป็นฝนตกเบาบางเป็นเมฆครึ้มหรืออาจจะไม่ตกค่ะส่วนถ้าตัวเลขยิ่งสูงค่ายิ่งสูงโอกาสตกยิ่งมากแล้วก็ตกหนักค่ะ
โดยคลิปนี้จะดูแนวโน้มฝนตั้งแต่เช้าของวันอาทิตย์ที่ 18 กรกฎาคม ไปจนถึงเที่ยงของวันจันทร์ที่ 19 กรกฎาคมค่ะ สถานที่แรกบางไทรอยุธยาค่ะวันอาทิตย์มีค่าฝนในช่วงเย็นถึงค่ำ 4-7 มิลลิเมตรส่วนเช้าวันจันทร์เป็นเมฆครึ้มค่ะมาบตาพุดจังหวัดระยองวันอาทิตย์ค่าฝนต่ำๆไม่เกิน 1 มิลลิเมตรช่วงเที่ยงถึงค่ำค่ะส่วนเช้าวันจันทร์เป็นแดดสลับเมฆครึ้มบำเหน็จนรงค์ชัยภูมิวันอาทิตย์มีค่าฝนในช่วงเย็นถึงค่ำ 1-5 มิลลิเมตรค่ะส่วนเช้าวันจันทร์มีเมฆครึ้มเป็นส่วนใหญ่ค่ะเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามและวาปีปทุมค่ะวันอาทิตย์มีค่าฝนต่ำๆไม่เกิน 1 มิลลิเมตรในช่วงบ่ายถึงค่ำค่ะส่วนเช้าวันจันทร์เป็นแดดสลับเมฆครึ้มค่ะ ด่านแม่ละเมาจังหวัดตากวันอาทิตย์มีค่าฝนต่ำๆ 1-2 มิลลิเมตรช่วงบ่ายถึงเย็นค่ะส่วนเช้าวันจันทร์ก็มีค่าฝน 1-3 มิลลิเมตรศรีสำโรงสุโขทัยวันอาทิตย์ค่าฝนเล็กน้อยช่วงบ่ายถึงเย็นไม่เกิน 1 มิลลิเมตรส่วนวันจันทร์ช่วงเที่ยงมีค่าฝน 4 มิลลิเมตรค่ะ ปะคำบุรีรัมย์วันอาทิตย์มีค่าฝนช่วงเย็นถึงค่ำ 3-6 มิลลิเมตรค่ะเช้าวันจันทร์ส่วนใหญ่เป็นเมฆครึ้มและมีค่าฝนช่วงเที่ยง 3 มิลลิเมตรค่ะโนนสูงนครราชสีมาวันอาทิตย์ค่าฝนเล็กน้อย 2 มิลลิเมตรช่วงเย็นค่ะส่วนใหญ่จะเป็นแดดจัดส่วนเช้าวันจันทร์เป็นแดดสลับเมฆครึ้มอยู่ค่ะบางเสาธงสมุทรปราการวันอาทิตย์มีค่าฝนช่วงเย็นถึงค่ำ 1-2 มิลลิเมตรเช้าวันจันทร์เป็นแดดสลับเมฆครึ้มค่ะวัฒนานครจังหวัดสระแก้ววันอาทิตย์มีค่าฝนตั้งแต่ช่วงบ่ายถึงค่ำ 3-6 มิลลิเมตรเลยค่ะส่วนเช้าวันจันทร์มีเมฆครึ้มเป็นส่วนใหญ่และเริ่มมีค่าฝนในช่วงบ่ายค่ะโขงเจียมอุบลราชธานีวันอาทิตย์มีค่าฝนเกือบตลอดทั้งวันนะคะต่ำๆไม่เยอะประมาณ 1-2 มิลลิเมตรและช่วง 4 ทุ่มของวันอาทิตย์จะขึ้นเป็น 8 มิลลิเมตรตีหนึ่งวันจันทร์ 6 มิลลิเมตรค่ะส่วนเช้าวันจันทร์ก็มีค่าฝนตลอดเลยนะคะ 1-2 มิลลิเมตรค่ะวาริชภูมิสกลนครวันอาทิตย์ค่าฝนเล็กน้อยช่วงเช้า 1 มิลลิเมตรค่ะส่วนช่วงกลางวันจะเป็นแดดจัดเช้าวันจันทร์ก็ยังไม่ค่อยมีค่าฝนจะเริ่มมีค่าฝนในช่วงบ่าย 3 มิลลิเมตรค่ะสิชลนครศรีธรรมราชวันอาทิตย์ค่าฝนเกือบจะไม่มีเลยค่ะส่วนใหญ่เป็นแดดจัดนะคะและเช้าวันจันทร์ก็ยังเป็นแดดสลับเมฆครึ้มอยู่ค่ะท่าศาลานครศรีธรรมราชเช่นเดียวกันเลยค่ะทั้งวันอาทิตย์แล้วก็เช้าวันจันทร์ไม่มีค่าฝนนะคะส่วนใหญ่เป็นแดดจัดหรืออาจจะมีเมฆครึ้มบางเวลาค่ะเวียงสะเคียนซาแล้วก็ท่าข้ามสุราษฎร์ธานีค่ะคล้ายกันเลยนะคะก็คือ วันอาทิตย์ไปจนถึงเช้าวันจันทร์แทบจะไม่มีค่าฝนเลยนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นแดดและอาจจะมีเมฆครึ้มบางเวลาค่ะ ภูเวียงจังหวัดขอนแก่น วันอาทิตย์มีค่าฝนเล็กน้อยในช่วงบ่ายถึงค่ำ 1-3 มิลลิเมตรค่ะ ส่วนเช้าวันจันทร์ยังไม่มีค่าฝนค่ะ บึงแกยโสธรวันอาทิตย์ค่าฝนเล็กน้อย ช่วงเย็นถึงค่ำ 1 มิลลิเมตรค่ะ ส่วนเช้าวันจันทร์ยังไม่มีค่าฝน จะเริ่มมีค่าฝนช่วงบ่ายนะคะ 4 มิลลิเมตรค่ะ ลานกระบือกำแพงเพชร วันอาทิตย์มีค่าฝนตั้งแต่ช่วงบ่ายถึงช่วงค่ำค่ะ 1-3 มิลลิเมตรเลย ส่วนเช้าวันจันทร์ยังไม่ค่อยมีค่าฝน แต่ว่าก็เป็นเมฆครึ้มสลับกับแดดค่ะ และสุดท้ายบ้านโตกจังหวัดเพชรบูรณ์ วันอาทิตย์มีค่าฝนในช่วงบ่ายถึงค่ำ 1-3 มิลลิเมตรค่ะ แล้วก็4 ทุ่มก็จะขึ้นมานิดนึงอยู่ที่ 4 มิลลิเมตร ส่วนเช้าวันจันทร์ค่าฝนยังเล็กน้อยอยู่นะคะ ไม่เกิน 1 มิลลิเมตร เป็นแดดสลับเมฆครึ้ม หลังจากนั้นช่วงบ่ายก็จะเริ่มมีค่าฝนเพิ่มขึ้นค่ะ ใครที่อยากให้ปักหมุดสถานที่และดูแนวโน้มฝนล่วงหน้าบ้างนะคะ แจ้งชื่อหมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัด พร้อมด้วยคำว่าปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์เลยค่ะ อย่าลืมรายงานสภาพอากาศของแต่ละพื้นที่ด้วยนะคะ ที่พยากรณ์ไปวันนี้แม่นหรือไม่แม่นแจ้งกันได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จนจบนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ